นี่เห็นไหมสองฝ่ายเริ่มมาแล้ว นี่ท่านผู้ชม อาจตกลงที่ตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับเลย เอาเป็นว่าในทางปฏิบัติผมนี่คนหนึ่ง หลายวันที่ผ่านมาเงียบเลยโทรศัพท์
จริง
ไอ้เบอร์แปลกปกติต้องมีอาทิตย์หนึ่งสามครั้ง
ใช่ อันนี้เห็นชัดมากนะ คุณผู้ชมรู้สึกไหมคะ
เออ
เงียบหายไปเลย
ไอ้ call center เนี่ยสำหรับผมนะส่วนตัวผมเนี่ย อาทิตย์ที่ผ่านมาเงียบเลย
ไปด้วย ไม่มีใครโทรมา
ปกติเฉลี่ยอาทิตย์หนึ่งต้องมีสามบางวันมาทีๆโมโหมากจะนอน
ใช่ บางทีวันหนึ่งอ่ะมันมีสองครั้งสามครั้งยังมีเลยอะค่ะ ใช่ไหม
อ่าเพราะฉะนั้นในแง่ของภาคประชาชนอย่างเรา อ่าอย่างน้อยผมก็คนหนึ่งน้องไบร์ทก็คนที่สอง
ค่ะ
น้อยลงไหม
ใช่ไหม แถวนี้น้อยลงไหมคะ คอลเซ็นเตอร์อะ
ฮะ เออน้อยลงไหม
น้อยลง ไม่มีโทรโทรของพี่ฮงยังโทรอยู่เหมือนเดิมคะ
อืม
<laughs> อ๋อ สงสัยจะอยู่อีกฝั่งตะวันออกอะ
ไม่ตอนนี้ได้ข่าวนะ ดูเหมือนผู้บัญชาการภูธรภาคสองเมื่อวานนี้ท่านไปจันทบุรี
ค่ะ
อันจันทบุรีก็ติดต่อกับกัมพูชา
ค่ะ
อาฝั่งจันทบุรีเนี่ยมันจะโยงไปกับฝั่งโน้นคือเมืองไพลิน
อืม
อาผู้บัญชาการภูธรภาคสองท่านยิ่งยศเทพจำนงซึ่งอยู่ในเหตุการณ์วันเปิดเพลงมหาฤกษ์มหาชัย
อืมอืมอืม
กับกสทช
ค่ะ
ท่านเปิดปฏิบัติการที่จันทบุรีน้องไบร์ทหาดูสิ
ค่ะ อันนี้
บอกเลยว่าตอนนี้มีการข่าวว่าทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะย้ายจากเมียวดีไปทางไพลินน้อง
ใช่
ไปทางไพลินนะ
คือท่านบอกว่า คืออันนี้คุณผู้ชมบอกว่าบางท่านบอกน้อยลง บางท่านบอกยังโทรเหมือนเดิม
เออ
อ่ะ พลตำรวจโทยิ่งยศท่านบอกว่ามีความพยายามย้ายฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มที่อยู่ฝั่งเมียวดีเมียนมา
อืม
มาที่ชายแดนฝั่งจังหวัดไพลินประเทศกัมพูชาค่ะ ซึ่งมันจะเป็นพื้นที่รอยต่ออำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรี
อืม
หลังจากที่ตอนนี้ประเทศไทยเราเรามีมาตรการกดดันตรงเมียวดีอย่างเข้มข้นนะคะเขาก็เลยจะย้ายจากเมียวดีของเมียนมามาเป็นชายแดนฝั่งจังหวัดไพลินประเทศกัมพูชา
อืมนี่ แล้วยังไง
แล้วมันก็จะเป็นพื้นที่รอยต่อโป่งน้ำร้อนจันทบุรีอะค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมมาอีกโซนหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วที่นั้นต้องไปตัดอะไรไว้ก่อนไหม น้อง
เออจริงด้วยค่ะ
ท่านยิ่งยศเทพจำนงบอกว่ายังไง
คือตอนนี้มีปฏิบัติการป้อมปราการพิทักษ์ชายแดนจันทบุรีค่ะ
อืม
ป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
อืม
ชาวต่างชาติหลอกลวงหรือประกอบธุรกิจผิดกฎหมายพนันออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์เปิดมาตรการเพื่อจะกดดันและป้องกันการย้ายฐานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็คือกดดันเอาไว้ในพื้นที่เพราะรู้ว่าเดี๋ยวเขาจะย้ายมา
อืม ภูธรภาคสองบอกว่ามีมาตรการซีลชายแดนแบบเข้มข้นสกัดกั้นการใช้ช่องทางธรรมชาติ ที่ลักลอบข้ามแดนไปร่วมกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพออนไลน์ โดยเฉพาะชายแดนฝั่งอรัญญประเทศของสระแก้วนี่โซนหนึ่ง
อืม
และชายแดนฝั่งจังหวัดไพลินกัมพูชาตรงข้ามกับจันทบุรี
จังหวัดไพลิน
ไอ้ตรงไพลินเนี่ยมีคาสิโนตั้งอยู่สิบแห่งแล้ว
พบสัญญาณโทรศัพท์และสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากผู้ให้บริการในไทยส่งข้ามไปค่ะ
อืม
ดังนั้นเดี๋ยวจะไปหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อจะมีมาตรการปิดประตูแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืมอ่ะ
แล้วก็กำชับให้ตำรวจในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยค่ะดำเนินการตามมาตรการป้องกันและปราบปรามการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายอย่างที่บอกเอาให้เข้มข้น
นี่ภาพที่ไหนทีมงาน จันทบุรีหรือสระแก้ว
สระแก้วที่คุณภูมิธรรมไปเมื่อวานใช่ไหมคะที่ว่าสามสิบสองเส้นแล้วตัดออกไปแล้วสามเส้นเหลือยี่สิบเก้าเส้นนี่ใช่ไหมคะ
อ๋อผมทำไป อืม นั่น อืม อ้าวเพลงมาสิระหว่างรอท่านผู้ชมชอบเข้าเลย เอาตัดสายเถอะอย่างน้อยตัดสักเส้นหนึ่งก็ยังเปิดเพลงได้ แต่ถ้าเล็บบิ้นเนี่ยเปิดไม่ได้ ไม่สิเอาเมื่อวานสิ คนภูมิธรรมไม่ถือสายโชว์หน่อยเหรอ ตัดไปแล้วกี่เส้นเมื่อวานเนี้ย
สามค่ะ
ยังเหลือยี่สิบเก้าเส้น
นี่ไง ใช่ค่ะเป็นสายที่ไม่มีเจ้าของตัดไปละสามเส้น
อาตะกี้นี่ภาพไม่ได้ผิดใช่ไหม อ่าแถวสระแก้วอรัญนี้ก็มีรังนกเหรอ
เหมือนแถวๆนี้เลยค่ะ
เอาอย่างนี้เหนื่อยเลยตัดยังไงวะ
เออ
นี่กสทช รัฐมนตรีดีเห็นไหมนี่นี่เห็นไหม เข้าไหม
เข้า
เข้าเลย โดยเฉพาะตอนที่เอาสายขึ้นมาโชว์ตัดแล้วนะ เพราะคุณภูมิธรรมบอกว่าทางกัมพูชาเนี่ยประเด็นใหญ่คือสายสื่อสาร ไม่ใช่น้ำมัน
ใช่ไม่ไม่ใช่ไฟ
อืม
อ่าไม่เหมือนไม่เหมือนกับทางเมียวดีทางเมียวดีอะไฟสำคัญแต่ถ้าทางกัมพูชาเนี่ย
ไม่ใช่ไฟ อืม
อินเทอร์เน็ตค่ะ
นี่ผมต้องยอมรับจริงๆในฐานะคนที่พยายามจะเกาะติดเรื่อง call center อย่างที่บอก คือตอนนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ซะยิ่งกว่าอาชญากรรมใดๆเนี่ย
จริงค่ะ
ถูกไหม
อืม
พี่ก็ยังเชื่อว่าคนที่โดนแล้วไม่แจ้งความอีกเยอะ ใช่ไหม อายไง
อืม
บางทีโดนหลักหมื่นบางทีก็อ้าว
ค่ะ
นี่เห็นไหม ข่าวที่พอจะเยียวยาจิตใจคนไทยได้บ้างก็คือ เราไม่ได้อยู่ตามลำพัง มีคนทั่วโลกโดนแบบเรา
ใช่เพราะ
ยี่สิบ ประเทศเป็นอย่างน้อย
เพราะเมื่อวานที่เขาปล่อยตัวออกมาจากฝั่งโน้นนะคะโดยที่จะมาผ่านประเทศไทยแล้วส่งกลับปลายทางเนี่ย
เออ
เป็นชาวต่างชาติเนี่ยรอบแรกเนี่ยมาจากแปดประเทศนะคะรอบที่สอง
รอบที่สอง
ยี่สิบประเทศ
สองร้อยหกสิบคนภาพประวัติศาสตร์น้องไบรท์
นี่นั่งเรือข้ามมาเป็นเรือทหาร
แล้วถ้าเดี๋ยวตกลงกันได้อีกหมื่นคน อาจจะมาวันละห้าร้อย
ทั้งหมดยี่สิบวัน
ดนตรีมา ข้ามแดนมา คือมันมากขนาดนี้เนี่ยมันเล็ดลอดไปได้ยังไง ฮะ
จำนวนมากเลยนะคะถ้าฟังตัวเลขเนี่ย
อันนี้ทางฝั่งเมียวดีแม่สอดอ่ะ
ค่ะ
มันมากขนาดนี้นะ
เป็นหมื่นคนน่ะ
เป็นหมื่น
นี่แล้วบางคนก็คือมีที่ถูกทำร้ายที่ตัวมีรอยแผล เนี่ยค่ะ
แล้วต้องไปคัดกรองเพราะหน่วยงานข่าวความมั่นคงก็บอกว่าจำนวนหนึ่งอาจจะเป็นเหยื่อแต่จำนวนหนึ่งอาจจะสมัครใจหลังจากเราตัดไฟตัดน้ำมันไม่มีงานทำ ก็ขอกลับ อันนี้ต้องคัดกรอง แต่แน่นอน เราจะไปทำอะไรที่เมืองไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นนอกราชเสียเวลาเห็นด้วยกับคุณภูมิธรรม เอาประเทศต้นทางคุณรับไปเอง แล้วคุณไปสอบสวนของคุณเองจริงไหมน้อง
จริงเราจะไม่ตั้งศูนย์อพยพอะไรทั้งสิ้น
เออไม่งั้นต้องมาอยู่ในเมืองไทยไม่เอา
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ก็คือมาถึงแล้วเดี๋ยวเราประสานแล้วส่งกลับ
มองเป็นเหยื่อไปก่อนเพื่อประเทศต้นทางเขาไปจัดการเขาเอง โถไหมน้อง
เอธิโอเปียเนี่ยมากสุดนะคะที่มาล็อตที่สองอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนน่ะ
อืม
เคนยาก็ยี่สิบสามคนแสดงว่าทางนั้นเขาก็โทรกลับไปหลอกเยอะอยู่นะ
เออนึกดูสิ call center ฝั่งเมวดีท่านผู้ชม อีกนิดนึงก็ ยู เอ็น แล้ว
เออครบเลย
สหประชาชาติแล้ว
<laughs> เออ
เออคณะมนตรี call center อ่ะ มันมาช้าขนาดนี้ต้องใบลองไล่สิเอาเฉพาะสองร้อยหกสิบที่กลับมาล็อตที่ข้ามฝั่งมาเนี่ย
อ่ะล็อตหลังเนี่ยล็อตที่สองอะนะคะมาจากยี่สิบประเทศเป็นฟิลิปปินส์เนี่ยสิบหก โทรกลับไปหลอกที่ฟิลิปปินส์เคนยายี่สิบสามแทนซาเนียหนึ่งบราซิลสองเอธิโอเปียหนึ่งร้อยสามสิบแปด
อืม อืม
ปากีสถานสิบสองบังกลาเทศสองเนปาลเจ็ดกัมพูชาหนึ่งศรีลังกาหนึ่ง
อืม
ยูกันดาหกไต้หวันเจ็ดลาวหกอินโดนีเซียแปดบุรุนดีสองไนจีเรียหนึ่งกาน่าหนึ่งอินเดียหนึ่งมาเลเซียสิบห้
อืม อืม
แล้วก็จีนอีก สิบ คนค่ะ
นี่ไม่มีไทยเลย
ยัง ยังไม่มี
อ่าไทยอาจจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะพี่เดานะ
อยู่อีกฝั่งตะวันออก
เอานี่แล้วนี่แค่สองร้อยห้าสิบ
ชายแดน
ถ้ายังมีอีกหมื่นนะ
อาจจะมีคนไทยค่ะใบว่า
ฮะมีอีกหมื่น
อืม
นี่แล้วต้องนึกดูว่าใน call center ฝั่งโน้นเนี่ยท่านผู้ชม นี่มันคือหลักฐานใช่ไหมว่าทำงานในสแกมเมอร์ถูกไหม
ใช่
ไปหลอกลวงคนชาติตัวเอง
ใช่ค่ะ
เราต้องนึกดูนะ ในนั้นมันคงเป็นองค์กรที่ใหญ่มากเลยหมายถึงเอาแต่ละชาติถูกไหม อาต่างภาษากันหมดเลย มันจะต้องมีล่ามถูกไหม อ่ามีล่าม
อ่าใช่ใช่เขาบอกมีล่าม
อ่ามีบอสจีนใช่ไหม
ขนาดคนไทยอ่ะยังมีล่ามไทยเลยนะคะ
อ่ามันต้องมีล่าม
ที่สื่อสารบอสจีนมาหาคนไทยอ่ะ
แล้วนึกดูในตึกบัญชาการเขาจะหลอกอะไรกันยังไงในเวลาส่งภาษากันนะ call center แล้วจะมีตำรวจบุรุนดีด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่ ต้องแต่งตัวเป็นตำรวจ
อ่ามีตำรวจเอธิโอเปีย
ค่ะ
อ่าเครื่องบงเครื่องแบบมันต้องมีนะ
อืม หรือเอธิโอเปียจะเป็นพวกสแกมเมอร์ที่หลอกให้รักอะไรเงี้ยใช่ไหมเป็นแบบนั้นน่ะ
อืม อ่ะ ท่านผู้ชม
ค่ะ
ท่านผู้ชมคิดว่าปฏิบัติการอย่างน้อยเห็นขนาดนี้เนี่ย มันก็จะเรียกว่าได้มากได้น้อยก็ถือเป็นผลงานแล้วนะ
ค่ะ
อ่าส่วนจะยั่งยืนหรือไม่อันนี้ตามกันดู เป็นผลงานของใคร
เออของใครคะ
อืม
ถามคุณผู้ชม
เป็นผลงานของใคร อ้าวค่อยๆไล่เถอะ อ่าอ่านี่ผมรอท่านผู้ชมเข้ามาให้พอสมควรก่อนแล้วจะว่ากันต่อแล้วนะ อืม อืม จัดโอลิมปิก เลยค่ะ พี่คิดว่าบางทีมันเป็นไปได้ปีหนึ่งเขาจงจะมีกีฬาสี
จัดกันอยู่ในนี้
แบ่งชาติกันเลย เป็นไปได้นะมันต้องมีสันทนาการ
อืม
น้องไบรท์ เป็นไปได้ นี่ภาพนี้ผมไม่อยากเชื่อเลยวันหนึ่งจะได้เห็นเนี่ย กองกำลังถ้าดูภาพเนี่ยเราส่องจากฝั่งโน้น รถขนมาเลย
ใช่รถรถมาก่อนนี่นี่
บี จีเอฟควบคุมตัวมาเลยฝั่งโน้น
นี่ค่ะ
นี่นี่นี่
มารถอย่างเงี้ยรถทหาร
อ่าดูฝุ่นตลบมาเลยฮะ
รถกองกำลัง
เออ
แล้วก็ลงจากรถมาเรือข้ามฟาก
อืม อ่านี่เห็นไหม คือก่อนหน้านี้ภาพเรียกต้องหลายวันแล้วยังไม่หามาอีก จัดประชุมอ่ะ
อ๋อ
บี จี เอฟ จัดประชุมกลุ่มธุรกิจจีนเทาจำได้ไหม
เชิญผู้ประกอบการจีนมานั่งอยู่ในวงประชุมด้วย
แล้วก็บอกเลยก่อนที่เราจะตัดไฟตั้งนานอยู่เหมือนกันนะบอกว่าต้องหยุดธุรกิจนี้ไม่งั้นคุณจะต้องออกไปจากพื้นที่นะ
ค่ะ อ่าหนึ่งสองสามสี่คุณต้องทำยังไงบ้าง
หลังจากประกาศในครั้งนั้นยังมีเยอะขนาดนี้เหรอ แล้วนี่ไง ภาพตอนที่มีการประชุมนักธุรกิจจีนเทาอ่ะ
ค่ะ
อันนักธุรกิจจีนนี่ท่านผู้ชมเห็นภาพไหม ฮ่า นี่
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 ท่านผู้ชม ถึงขนาดนี้เนี่ย ตัดไฟ ตัดอะไรนะน้ำมัน
ตัดอินเทอร์เน็ต
ตัดเน็ต นี่ อินเทอร์เน็ตมีรายงานว่าเขายังใช้ดาวเทียมอยู่
Starlink ซึ่งคุณโรมก็มาพูดตรงนี้แหละค่ะว่ามันยากก็เลยเขียนไปถึงอีลอน มัสก์ไงคะ
ไม่เพียงแต่เขียนหลังจากออกรายการวันนั้นเกิดแรงบันดาลใจรังสิมันต์โรม
ค่ะ
น้องรู้ไหม
ค่ะ
น้องจำไม่ได้เหรอ
อัดคลิปเหรอคะ
โรมที่อัดคลิปถึงอีลอนมัสก์เลย
อ่ะ
อ่าปัญหาคือจนถึงขนาดนี้อีลอนมัสก์ยังไม่สนใจ
ค่ะ
เพราะมัวแต่ไปเอาลูกขี่คอที่ไปในห้องทำงานของทรัมป์อ่ะ
อ๋อใช่มีภาพลูกของอีลอน มัสก์อายุสี่ขวบอ่ะใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวหาก่อน
อืม เออนี่แปลถึงความใหญ่ของเขาเลยนะน้อง
นี่เป็นการแถลงข่าวกับโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์นี่คือประธานาธิบดีสหรัฐเลยนะคะ
อืม
อีลอน มัสก์เข้าพบทรัมป์ในห้องรูปไข่แล้วพาลูกชายอายุสี่ขวบไปด้วย
อืม
ซึ่งสื่อก็บอกนี่เป็นการแย่งซีนชัดๆเพราะว่าทุกคนอยากจะเห็นว่าลูกอีลอนหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
อืม นี่
เนี่ยคือเป็นการ ลงนามคำสั่งบริหารของทรัมป์ที่กำหนดให้หน่วยงานรัฐบาลกลางร่วมมือกับกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลตัดลดจำนวนเจ้าหน้าที่รัฐในหน่วยงานต่างๆทรัมป์เนี่ยจะลงนามในคำสั่งนี้แล้วอีลอน
อืม ประเด็น
มัสก์เนี่ยมาเป็นสักขีพยาน
แล้วปรากฏว่านี่คือห้องทำงานรูปไข่
อืม
ของประธานาธิบดีสหรัฐใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนเป็นบรรยากาศสบายๆเลย
ซึ่งผู้สนับสนุนทรัมป์บอกว่าการที่อีลอน มัสก์เอาลูกมาด้วยเนี่ย ขโมยซีนค่ะเป็นการขโมยซีนในห้องทำงาน
อ่ะกลับมา อ่ะดึงเวลาไว้หามาหรือยัง อีลอนประมาณนั้นเลยนะ
คุณโรม
บังเอิญบังเอิญพี่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
นี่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 
อ่ารังสิมันต์โรมเขามีภรรยาเป็นคนอินโดนีเซียไง
ค่ะ
Thailand. Hi, Elon Musk. Um, I'm Rome. I'm the M P from um, Thailand. So now we have a suffering about the um, scam compound near the our border, and the problem is the kind of this business they use um, that um, Starlink, and the Starlink is really make them can make the damage around the world m- uh, more than sixty billion dollar. So I hope that you and Thailand can work together. We have to make sure that we can control the Starlink and you know the scammer like this, they cannot use your your Starlink to access the internet and make the damage around the world anymore. So hope that I hope that we can work together.
นี่เห็นไหม
อืม
บังเอิญนี่เขาติดแฮชแท็กไปถึงอีลอน มัสก์
ค่ะ
แล้วบอกเลย from Thai Member of Parliament
ค่ะ
สสของประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ บอกว่าตอนนี้คนทั่วโลกกำลัง suffer กับปัญหาเนี่ย scammer call center แล้ว Starlink ของคุณเนี่ยมันเป็นหนึ่งในปัจจัยที่แก๊งพวกนี้มันเอาไปใช้ ดังนั้นก็เลยหวังว่าจะได้ทำงานร่วมกัน
อืม
เพื่อที่จะได้กำหนดขอบข่ายของ
อืม
Starlink
อืม
อืม
อีกฝั่งหนึ่งที่แสดงความเห็นโอ้ยเหมือนตอนพิธาทำเขียนถึงเทเลอร์สวิฟต์
อ่าค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าก็ดีกว่าเขาไม่ทำอะไรไหม
อืม
อ่ะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวรอดูผมพยายามจะพูดนำไปอ่าวันหนึ่งวันใดถ้าเกิดเกิดปาฏิหาริย์ว่าอีลอน มัสก์เกิดสั่งดำเนินการเรื่องสตาร์ลิงนะ
อืม
เราไม่รู้ถูกไหม
ค่ะ
อ่าเพราะตอนนี้เนี่ยข้อมูลล่าสุดก็คือเน็ตเนี่ยมันอ่อน
อืม
หมายถึงเน็ตประเทศเพื่อนบ้านมันอ่อนเออยังไงมันต้องล้นบ้างอะน้อง
อืม
ถูกไหมหรือมันจะไม่ล้นเลย
ค่ะ <laughs>
เออเพราะฉะนั้นน่าติดตามดูเหมือนกันอันนี้มองแบบคนนอกที่มองเข้าไป